สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะ วันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำหอมดองค่ะ หอมดองสูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะ มาตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ตามเจ๊วุ้นมา วันนี้เจ๊วุ้นจะพามาทำนี่ค่ะ ส้มต้นหอมเนาะ ผักส้ม ผักดองนั่นแหละ เนี่ย ผักดองอันนี้เราซื้อมามัดละ15 บาทนะ จากตลาดไทเจ๊วุ้นซื้อมาล้างให้สะอาดค่ะ ตอนก่อนเราจะล้างอะเอาไปตัดหัวก่อนเนาะ แล้วเสร็จแล้วไอ้หัวใหญ่ๆอะเราจะผ่าแบบนี้ค่ะ มันจะได้ไม่แบบซ่าๆนะ เวลาเรากินอะก็จะอร่อยค่ะ เครื่องปรุงมันก็จะเข้าไปในนี้ ถ้าเราไม่ผ่าเนี่ย เวลาเรากินอะมันจะไม่เหมือน มันจะไม่เข้าเครื่องอะเนาะ อันนี้ล้างให้สะอาดนะ อันนี้แบบนี้ค่ะกะหล่ำค่ะ เจ๊วุ้นใช้3หัวนะ นี่ อันนี้ผ่าไปแล้ว จะมาผ่าให้ดู เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ เกลือ อันนี้รสดีชูรสค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวเราเอานึ่งสุกแล้วนะ แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะ ให้มันแตกๆอย่างนี้เนาะ เวลาเราไปใส่มันจะได้ง่าย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะผ่ากะหล่ำ อันนี้กะหล่ำเนี่ยผ่าครึ่งอย่างนี้ค่ะ พอดีเมื่อวานนี้เจ๊วุ้นว่างก็เลยทำต้นหอมไว้แบบนั้นเนาะ ผ่าแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปล้างนะ แบบว่าต้องด้วยความรวดเร็ว เราต้องแบบว่าทำไปเลย <laughs> ว่างก็ทำไปเลย ผ่าแบบนี้ใส่ไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้าง อันนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วนะ ล้างให้สะอาดนะคะ แบบนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาเกลือใส่ไปประมาณครึ่งห่อค่ะ ใส่ลงไป ไม่ต้องคั้นเขาแรงมากนะ เอาแค่นุ่มๆพอ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปดองมันจะแบบยุบเยอะเนาะ แล้วคั้นเราก็ทำมือแบบว่าเบาๆเนาะ ทำมือแบบโยงๆอ่ะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบว่ามือโยงๆอ่ะ ไม่ได้แบบว่าขยำนะ นี่พอเราคั้นได้แบบนี้แล้วพอแล้วนะ เราก็จะเอาไปพักไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะคั้นต้นหอมต่อค่ะ ต้นหอมเจ๊วุ้นซื้อมา2 กรัมนะ กรัมละ15 บาท อันนี้เราจะแบ่งเป็น3ที เอามาคั้นแยกกัน ถ้าต้นมันยาวกว่านี้ก็ต้องตัดเนาะ แต่อันนี้เจ๊วุ้นว่าพอดีแล้ว กำลังได้ม้วนค่ะ <laughs> ประมาณนั้น ถ้าเราตัดสั้นไปมันก็เหมือนจะไม่ได้ม้วนเนาะ เอาเกลือใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ไปนะ คั้นไปใส่ไปค่ะ ต้นหอมเนาะ คั้นแล้วเราก็จะนำไปล้างนะ อันเนี้ยล้างประมาณ 2-3 รอบ เวลาเรากินมันจะได้ไม่ขมค่ะ ถ้าเราไม่ล้างมันจะขมนะ เอาให้เขาแบบว่าสลบอ่ะ ให้น้ำเขียวๆมันออกมา เดี๋ยวมาดูตอนคั้นเสร็จเนาะ อันนี้พอเราคั้นได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอากระหล่ำนี่จ้ะ ใส่ลงไป กระหล่ำที่เราคั้นไว้เนาะ รวมกันเลยทีนี้ คั้นรวมกันเลยนะ เจ๊วุ้นจะไม่คั้นให้มันแบบเละมากนะ เพราะว่าเวลาถ้าเราคั้นเละมาก เวลาเราไปดองอ่ะ มันจะไม่เหมือนมันสด มันจะช้ำไปอ่ะ ไม่อร่อยเนาะ สำหรับเจ๊วุ้นนะ ถ้าเละเกินไปอ่ะมันไม่อร่อย มันจะไม่ค่อยกรอบ เวลาเราคั้นเราก็กดๆเนาะ โยงๆ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างเลยเนาะ เนี่ยเอาไปล้าง ล้าง 2-3 รอบนะ ล้างน้ำ อันนี้ค่ะ เราก็เปิดน้ำใส่เลย ล้างออกสัก3น้ำนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ขมค่ะ ถ้าเราไม่ล้างอ่ะ มันจะขมนะ หรือว่าล้างน้อยเกินไปก็ขมค่ะ จะมีรสชาติขมๆเนาะ แต่ถ้าคนชอบกินขมก็ได้อยู่นะ แต่ว่าเจ๊วุ้นไม่ค่อยชอบกินขม อันนี้เราก็จะใส่ตะแกรงรูไว้เนาะ ให้น้ำมันออก ล้างเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ใสๆแบบนี้เลยเนาะ ที่เราคั้นไว้นะ ไปล้างเอาน้ำเขียวๆมันออกค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราจะเอาเกลือค่ะ เกลือเจ๊วุ้นจะใช้1ซองนะ 5 บาทแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ รับรองว่าสูตรนี้เนี่ย ไม่เค็มเลย พอเสร็จเป็นแล้วเนี่ยอร่อยมาก พอดีเลยอ่ะ พอเราใส่แล้วเราก็คลุกให้ทั่วค่ะ เวลาหอมถูกอ่ะเจ๊วุ้นก็ทำนะ แต่ถ้าหอมแพงก็ไม่ได้ทำเนาะ อันนี้ต้นหอม15 บาทกรัมละ2 กรัม อันนี้กะหล่ำก็โลละ20 บาทเองค่ะ เจ๊วุ้นซื้อมา อันนี้ใช้ประมาณโลครึ่ง คลุกแบบนี้เนาะแล้วก็นี่ค่ะรสดี ที่เราเตรียมไว้2ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปไม่ต้องกลัวเค็มนะรับรองค่ะสูตรนี้ ไปทำทานได้ ผงนัวค่ะ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันจ้ะ ใครไม่กินก็ไม่ใส่เนาะ นี่ค่ะคลุกก่อน คลุกให้เครื่องของเราเนาะมันเข้ากัน เราไม่ต้องไปขยำเขาแรงแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้ำเกินไปค่ะไม่อร่อย เสร็จแล้ว คลุกแบบนี้แล้วก็เอาข้าวเหนียวค่ะที่เราแช่น้ำไว้เนาะ อันนี้ข้าวเหนียวสุกแล้วนะเอามาแช่น้ำค่ะ ใส่ไปแบบนี้เลย บางคนใช้น้ำซาวข้าวก็ได้นะน้ำแช่ข้าวอ่ะ อันนี้เจ๊วุ้นไม่มีไงใช้ข้าวเหนียว ให้มันเข้ากันเลยค่ะ เครื่องปรุงของเราเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่ให้ท่วมเลย ก็ได้แบบนี้แล้ว แล้วก็จะเอาฝาปิดไว้ค่ะ ถ้าไม่มีฝาก็ใช้ซีลได้นะ ดีเจวุ้นก็ใช้ซีลเหมือนกัน พอแล้วค่ะเสร็จแล้วเอาน้ำใส่ เสร็จแล้วเราทำแบบนี้นะย้ายให้มันทั่วๆกันเนาะเอาน้ำใส่ลงไปเลยค่ะให้ท่วมผักนะ ใส่ลงไปเลยให้ท่วมผักเนาะ ท่วมผักแล้วก็พอค่ะรสชาติจะพอดีเลย ใส่ให้ท่วมผักเลยนะคะ3ขวดพอดีเนาะ3ขวด ใหญ่แบบนี้เลย ใส่ลงไปค่ะประมาณนี้นะ นี่ได้แบบนี้แล้วอันนี้เจ๊วุ้นก็เสร็จแล้วนะคะหอมดองเนาะเจ๊วุ้นก็ซีลแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครไม่มีที่ซีลเนาะก็เอาฝามาปิดหรือว่าเอาใส่กระปุกก็ได้นะคะปิดฝาให้แน่นเนาะเพื่อความ จะได้ให้เขา อบแล้วเขาจะได้เป็นไวอันนี้เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาตักให้ดูนะคะตอนเย็นเนาะอันนี้ทำตั้งแต่เช้าแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ สูตรนี้รับรองค่ะไม่ขมอร่อยลองไปทำดูนะคะ อันนี้ เจ๊วุ้นก็จะมาตักหอมดองให้ดูแล้วนะคะคือเสร็จแล้วนี้เช้าวันต่อมาเนาะ ดองไว้ได้1คืนค่ะ รสชาติได้แล้วนะเราจะตักขายแล้วเนาะ เจ๊วุ้นก็จะหนีบแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ถุงเบอร์ นี่ค่ะ5x9นะเจ๊วุ้นตัก10 บาทนะคะตักไม่เอาตักเยอะเนาะตักแบบว่าให้เขาซื้อกินกับน้ำพริก ใส่เข้าไป พอได้ม้วน ถ้าเราตัดสั้นมากนะมันจะไม่ได้ม้วนนะ <laughs> ไม่ได้อรรถรส <laughs> ในการกินหอมดอง ตักน้ำใส่เลยนะคะ พอเราได้แค่นี้แล้วเนาะ กะเอาจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ เอามะเขือใส่2ชิ้นค่ะ ใส่ลงไปมะเขือเหลืองแบบนี้นะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วก็พริก2เม็ดจ้ะใส่ลงไปข้างหน้า แบบนี้เลย10 บาทนะ เจ๊วุ้นขายไม่แพงเนาะ ได้มาก็ไม่แพงค่ะกรัมละ15 บาท อันนี้2กรัม อันนี้เจ๊วุ้นก็มาตักให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ สวัสดีจ้าไปแล้ว